เมื่อเร็วๆนี้ กองทัพอากาศไทยได้จัดสัมมนาหัวข้อการวิเคราะห์ความขัดแย้งทางอากาศระหว่างอินเดียปากีสถาน 7-8 พฤษภาคม 2025 เพื่อศึกษาการปะทะทางอากาศระหว่างกองทัพอากาศปากีสถาน PAF และกองทัพอากาศอินเดีย IAF ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา การปะทะครั้งนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นการรบทางอากาศ Beyond Visual Range ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และกำลังถูกศึกษาโดยกองทัพอากาศทั่วโลก ภาพที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยจัดการสัมมนาเพื่อหารือเกี่ยวกับการปะทะแบบ BVR ระหว่างเครื่องบินขับไล่ของปากีสถานและอินเดีย ในการสัมมนาได้ระบุว่าความขัดแย้งทางอากาศระหว่างสองประเทศนี้เป็นการรบทางอากาศ BVR ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ รายละเอียดการรบทางอากาศตามที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของปากีสถานอ้างถึง โดยสถานีข่าวเคเบิลชื่อดังของสหรัฐ การปะทะกันระหว่างเครื่องบินขับไล่ของ IAF และ PAF เกี่ยวข้องกับเครื่องบินขับไล่ 125 ลำ จากทั้งสองประเทศ ทำให้เป็นการรบทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ CNN รายงานว่าการรบทางอากาศครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นแม้ว่าเครื่องบินขับไล่ของอินเดียและปากีสถานจะปฏิบัติการอยู่ในน่านฟ้าของตนเองก็ตาม เครื่องบินขับไล่ของทั้งสองประเทศต่อสู้กันในน่านฟ้าที่ระยะ 160 กิโลเมตร โดยเครื่องบินขับไล่ของอินเดียและปากีสถานต่างยิงขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศเข้าหากัน แหล่งข่าวความมั่นคงของปากีสถานกล่าวกับ CNN เครื่องบินขับไล่ของทั้งสองประเทศเข้าต่อสู้กันในสภาวะ Beyond Visual Range โดยอาศัยเรดาร์ AESA และขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศของตน ข้อกล่าวอ้างของปากีสถาน รัฐมนตรีต่างประเทศปากีสถาน อีชากดา ระบุว่าเครื่องบินขับไล่ของปากีสถานเผชิญหน้ากับเครื่องบินขับไล่ของอินเดียอย่างน้อย 75-80 ลำ ในการรบทางอากาศครั้งประวัติศาสตร์นี้ เขากล่าวอ้างว่าเราสามารถยิงเครื่องบินขับไล่ของอินเดียตกได้ 5 ลำ รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่าอินเดียสูญเสียเครื่องบินขับไล่ 6 ลำในการรบทางอากาศ ซึ่งรวมถึงราฟาลของดัสโซแอวิเอชั่น 3 ลำ ซูคอยซู 30 MKI 1 ลำ มิก 29 1 ลำ และมิรา 2000 1 ลำ เครื่องบินราฟาลที่อินเดียได้มาในปี 2016 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศอินเดีย อีชากดายืนยันเพิ่มเติมว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศอินเดียถูกยิงตกโดยเครื่องบินขับไล่ J-10C ของกองทัพอากาศปากีสถาน โดยใช้ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ PL-15E Beyond Visual Range เขายังกล่าวว่าเครื่องบินขับไล่ราฟาลที่ถูกกล่าวถึงเกี่ยวกับความสามารถที่มีนั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และนักบินกองทัพอากาศอินเดียพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีความชำนาญ ขีปนาวุธ PL-15 และระยะการประทะเครื่องบินขับไล่ J-14 ของ PAF ลำหนึ่ง มีรายงานว่ายิงเครื่องบินขับไล่ราฟาลของ IAF ตกจากระยะทาง 182 กิโลเมตร โดยใช้ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ PL-15 Beyond Visual Range ระยะไกล ตามแหล่งข่าวที่นักข่าวกลาโหมปากีสถานอ้างถึง นักข่าวผู้นี้ยังอ้างว่าระยะการยิงเครื่องบินขับไล่ของอินเดียตกที่ 182 กิโลเมตรนั้นเป็นระยะที่ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์การบินและอวกาศ แต่ไม่ได้ให้แหล่งที่มาสำหรับการอ้างถึง ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเครื่องบินขับไล่ซู 35S ของรัสเซีย ยิงเครื่องบินขับไล่มิก 29 ของยูเครนตกที่ระยะ 213 กิโลเมตร โดยใช้ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ R-37M ซึ่งว่ากันว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ขีปนาวุธ PL-15 ปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธ BVR ที่อันตรายที่สุดในโลก เทียบเท่ากับ AIM 120D ที่ผลิตโดยสหรัฐ และ Meteor ที่ผลิตโดยยุโรป เชื่อกันว่าเครื่องบินขับไล่ J-14 ของ PAF ยังคงอยู่ในน่านฟ้าของประเทศ เมื่อทำการยิงขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ PL-15 เข้าใส่เครื่องบินขับไล่ราฟาลของ IAF ในช่วงวันแรกๆของความขัดแย้ง การจัดซื้อ J-14 ของปากีสถาน กองทัพอากาศปากีสถานได้รับเครื่องบินขับไล่ J-14 ที่ผลิตในจีน เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2022 เครื่องบิน 6 ลำแรกมาถึงฐานทัพอากาศในคัมราปากีสถาน และได้รับการบรรจุเข้าประจำการกับ PAF อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2022 เครื่องบินเหล่านี้ประกอบกันเป็นฝูงบินที่ 15 คอบรา การจัดซื้อ J-14 เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของปากีสถานในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อตอบสนองต่อการที่อินเดียจัดซื้อเครื่องบินราฟาล J-14 เป็นเครื่องบินขับไล่ยุค 4.5 ที่ติดตั้งเรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศระยะไกล เช่น PL-15 ปากีสถานประกาศซื้อเครื่องบิน J-14 จำนวน 25 ลำ ในเดือนธันวาคม 2021 โดยมีกำหนดส่งมอบครั้งแรก ก่อนการฉลองวันสาธารณรัฐปากีสถานในวันที่ 23 มีนาคม 2022 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปากีสถานได้รับเครื่องบิน J-14 เพิ่มเติม และมีรายงานว่ากำลังเจรจาเพื่อจัดซื้อรวมทั้งหมดสูงสุดถึง 60 ลำ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันทางอากาศของประเทศ ความสำคัญของห่วงโซ่การสังหาร Kill Chain ในขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาการบินและอวกาศของสหรัฐ ระบุว่า องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการปะทะทางอากาศในความขัดแย้งระหว่างปากีสถานอินเดีย คือการที่กองทัพปากีสถานสามารถรวมระบบอาวุธที่ผลิตในจีน และระบบป้องกันเพื่อยิงเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศอินเดียตกได้อย่างไร ไมเคิล ดาม ผู้เป็น Senior Fellow ของ Mitchell Institute for Aerospace Studies อ้างอิงจาก Portal กลาโหม Air and Space Forces Magazine กล่าวว่าประสิทธิภาพของห่วงโซ่การสังหาร Kill Chain มีความสำคัญมากกว่าความสามารถของเครื่องบินขับไล่เฉพาะเจาะจง ปากีสถานสามารถรวมเรดาร์ภาคพื้นดินเข้ากับเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าได้ ดามกล่าวเสริม กองทัพอากาศปากีสถานได้ทำการโจมตีโดยใช้ A ที่ถูกปล่อยโดย B และถูกนำทางโดย C เขากล่าวเสริม โดยอ้างรายงานเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมจาก China Space News ซึ่งเป็นนิตยสารอุตสาหกรรมกลาโหมของจีน ในโลกของการทำสงครามสมัยใหม่ ที่อาศัยความเร็ว ความแม่นยำ และข้อมูลแบบเรียลไทม์แนวคิดห่วงโซ่การสังหารได้กลายเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างความสำเร็จทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ในสนามรบ ห่วงโซ่การสังหาร Kill Chain ห่วงโซ่การสังหารหมายถึงกระบวนการต่อเนื่องที่จำเป็นในการตรวจจับ ระบุตัวตน โจมตี และทำลายเป้าหมายของศัตรูอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ห่วงโซ่นี้มักจะประกอบด้วย 6 ขั้นตอนหลัก In การตรวจจับ Fix การยืนยันตำแหน่งเป้าหมาย Track การติดตามความเคลื่อนไหวของเป้าหมาย Target การระบุและกำหนดเป้าหมาย Engage การโจมตีเป้าหมาย Assess การประเมินประสิทธิภาพของการโจมตี ในยุคของสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ แต่ละขั้นตอนในห่วงโซ่การสังหารได้รับการเสริมความแข็งแกร่งด้วยระบบตรวจจับระยะไกล โดรน ISR การสื่อสารผ่านดาวเทียม เครือข่ายข้อมูลความเร็วสูง และระบบอาวุธแบบอัตโนมัติ ในการพูดในรายการพอดแคสต์ดามกล่าวว่า ห่วงโซ่การสังหารน่าจะเริ่มต้นเมื่อระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน ซึ่งอาจเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือระบบเรดาร์สามารถตรวจจับเป้าหมายของอินเดียได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขากล่าวว่าเครื่องบินขับไล่ J-14 ที่ผลิตในจีนของกองทัพอากาศปากีสถานได้ยิงขีปนาวุธจากระยะไกล และในที่สุดเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและควบคุมทางอากาศ ก็ใช้การเชื่อมโยงข้อมูลกลางทาง เพื่อนำทางขีปนาวุธและโจมตีเครื่องบินขับไล่ของอินเดีย เป็นการยิงระยะไกลแบบ Beyond Visual Range โดยน่าจะใช้ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ PL-15E รุ่นส่งออก เขากล่าว การบูรณาการของปากีสถานเทียบกับความหลากหลายของอินเดีย เครือข่ายห่วงโซ่การสังหารที่กองทัพปากีสถานใช้ คล้ายกับสิ่งที่สหรัฐกำลังพัฒนาผ่านแนวคิด Combine Joint All Domain Command and Control เพื่อประสานการปฏิบัติงานระหว่าง 3 เหล่าทัพ เมื่อและถ้าเราได้รับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์อาจเผยให้เห็นถึงความสามารถในการบูรณาการระบบที่ปากีสถานมี เมื่อเทียบกับระดับการบูรณาการระบบที่อินเดียมี ดามกล่าว ตามที่เขากล่าว กองทัพปากีสถานเชื่อว่าได้ดัดแปลงเครื่องบิน AWACS ของจีนหลายลำให้เป็นเครื่องบิน Electronic Warfare แต่ไม่ทราบว่าเครื่องบินเหล่านั้นมีการปรับสภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือไม่ เราสามารถสรุปอะไรได้จากการเปรียบเทียบเทคโนโลยีจีนและเทคโนโลยีตะวันตก อาจจะไม่มากนัก ดามกล่าว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าจริงๆ คือความสามารถของระบบที่เชื่อมโยงกัน ระดับการฝึก การใช้ยุทธวิธี และองค์ประกอบอื่นๆ ที่ยากต่อการวัด เขากล่าวเสริม โดยอ้างถึงแง่มุมเหล่านี้ว่ามีความสำคัญมากกว่าเพียงแค่เปรียบเทียบความสามารถของเครื่องบินขับไล่ J-10C กับเครื่องบินขับไล่ราฟาลเพียงอย่างเดียว เขายังระบุว่าแม้กองทัพอากาศอินเดียจะมีขนาดใหญ่กว่าปากีสถาน แต่ก็ประกอบด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลาย ซึ่งผลิตจากตะวันตก อิสราเอล รัสเซีย และอินเดียเอง ทำให้กระบวนการบูรณาการระบบโดยรวมเป็นเรื่องยาก กองทัพอากาศอินเดียมีหนึ่งในคลังเครื่องบินขับไล่ที่หลากหลายที่สุดในโลก ครอบคลุมแพลตฟอร์มที่หลากหลายจากประเทศผู้ผลิตหลายแห่ง ซึ่งแม้จะเสริมสร้างขีดความสามารถในแง่ของจำนวน แต่ก็สร้างความท้าทายอย่างมากในแง่ของการบูรณาการระบบในหลักนิยม ห่วงโซ่การสังหารที่ทันสมัย ในบรรดาเครื่องบินขับไล่หลักที่ประจำการใน IAF ได้แก่ ราฟาลที่ผลิตในฝรั่งเศส ซูคอยซู 30 MKI ที่ผลิตในรัสเซีย มิราจ 2000 จาก Dassault Aviation มิก 29 จากรัสเซีย เตจาสที่ผลิตในประเทศ และเครื่องบินจากัวที่ผลิตในอังกฤษ ความหลากหลายนี้ทำให้อินเดียเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ปฏิบัติการเครื่องบินขับไล่จาก 4 แหล่งหลัก คือฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร รัสเซีย อิสราเอล และที่ผลิตในประเทศ แม้ว่าแต่ละแพลตฟอร์มจะมีข้อได้เปรียบเฉพาะตัว แต่ความแตกต่างของระบบการบินและอวกาศ โปรโตคอลการสื่อสารข้อมูล ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และความสามารถในการบูรณาการกับระบบเรดาร์และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ทำให้การประสานงานแบบเรียลไทม์ระหว่างสินทรัพย์เหล่านี้เป็นความท้าทายที่ซับซ้อน